ยุคนี้ทุกคนก็ต้องขึ้นออนไลน์ วันนี้มาลองเข้าใจกันครับว่าความถนัดของเรานั้นแตกต่าง ดังนั้นผลลัพธ์ของการใช้ชีวิตก็ต่างกัน แม่ค้าออนไลน์ที่เป็นไดนาโมนะครับ ก็จะต้องมีของใหม่ๆครับ มีเทคนิคในการเสนอเป็นคนที่ชอบเชียร์ของอยู่แล้ว เห็นหน้าไม่เห็นหน้าก็ได้แต่ชอบเชียร์ของครับ เอาของเล่นมาเล่นให้ดู เอาของที่ตัวเองขายนั้นมาโชว์มาเล่าให้ฟัง การไลฟ์สดไม่ใช่ปัญหาของคนที่เป็นไดนาโมเลย แต่ว่ามันจะเป็นในการโชว์ไอเดียโชว์เทคนิคนะครับ แต่ถ้าเป็นส่วนของไลฟ์สดแล้วโชว์ความสนุกสนานนะครับ พูดคุยเหมือนเพื่อน หรือการขายแบบที่พิมพ์แชทคุยกันบ่อยๆ อันนี้แหละ เป็นแม่ค้าออนไลน์สาย Blaze ที่สนุกกว่า ดังนั้นแล้วครับ ถ้าคุณเป็นสาย Blaze การไลฟ์สดแบบให้เห็นหน้าอาจจะเป็นเส้นทางของคุณครับ ส่วนถ้าเกิดว่าคุณเป็นแม่ค้าออนไลน์แบบ tempo ครับ สิ่งที่คุณทำคือจะมีจังหวะที่มันจะค่อยเป็นค่อยไปนะครับ เรียกว่าช้าแต่ชัวร์ให้ข้อมูลให้ความรู้นะครับ ให้ไปจนมากพอจนกระทั่งลูกค้ารู้สึกว่า โอ้โห ถ้าซื้อกับคนนี้เนี่ยไม่พลาดแน่ๆ ไม่โดนโกงแน่ๆ เพราะว่า tempo เป็นคนที่ค่อนข้างจะจริงใจเต็มที่กับมันครับผม สุดท้ายแม่ค้าออนไลน์ที่เป็น still ครับ ส่วนมากแล้วนะครับ ความเป็น still ทำให้เราไม่ค่อยชอบออกกล้องออกหน้า วิธีการขายของ still ก็เป็นเรื่องของการที่ให้ข้อมูล และก็เป็นเชิงวิเคราะห์เปรียบเทียบอันไหนดีกว่าอันไหนนะครับ แล้วคุณจะได้เห็นภาพเลยว่าอ่ะลูกค้าซื้อคุณเพราะอะไร ดังนั้นครับโลกออนไลน์อนุญาตให้คุณได้เป็นตัวเองมากขึ้น อย่าลืมนะครับ ความสำเร็จของคุณเป็นความสำเร็จแบบที่มี pattern ถ้ายังไม่รู้ยังไม่มั่นใจ เชิญเข้ามาทำแบบทดสอบกันก่อนได้เลย ตรง Genius Test ตรงนี้ แล้วไว้พบกันใหม่โอกาสหน้าครับ สวัสดีครับ